Texas Chicken ประกาศปิดตำนานขอบคุณลูกค้า 9 ปีแห่งความทรงจำอันแสนอร่อย สร้างความเศร้าใจให้แฟนๆ ไก่ทอดทั่วประเทศ เมื่อร้านไก่ทอดชื่อดัง Texas Chicken ออกมาประกาศข่าวช็อกในวันที่ 16 กันยายน 2567 ผ่าน Facebook Texas Chicken Thailand ว่าจะปิดให้บริการทุกสาขาภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 หลังจากเปิดให้บริการมายาวนานถึง 9 ปี โพสต์ดังกล่าวระบุว่าถึงเวลาบอกลา Texas Chicken หลัง 9 ปีแห่งความทรงจำอันแสนอร่อย แต่ไม่ต้องเศร้า เพราะเราจะจากกันด้วยรอยยิ้มและความสดใส มาร่วมสร้างความทรงจำสุดท้ายไปด้วยกัน อิ่มให้สุดสนุกให้เต็มที่ ก่อนปิดตำนานไปพร้อมกัน ซึ่งทำให้แฟนๆ ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นและแชร์ความทรงจำเกี่ยวกับเมนูโปรดของพวกเขาเป็นจำนวนมาก นอกจากความเศร้าของการจากลาแล้ว หลายคนยังได้แสดงความเสียดายต่อเมนูยอดนิยมที่ทำให้ Texas Chicken ครองใจลูกค้าอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเมนูบิสกิตและไก่ทอดกรอบฉ่ำซึ่งได้รับคำชื่นชมจากหลายๆ คนในโพสต์นี้ เช่น จะกินให้บ่อยที่สุดก่อนปิดครับ บ้านผมชอบกันมาก เสียดายจังครับ โอ้ยเสียดายมากๆค่ะ ปิดฉากตำนานร้านไก่ทอดที่อยู่คู่คนไทยมาเกือบ 10 ปี งานนี้แฟนๆ Texas Chicken คงต้องรีบไปลิ้มรสเมนูโปรดครั้งสุดท้ายก่อนจะบอกลากันในวันที่ 30 กันยายนนี้ Texas Chicken เป็นแบรนด์ไก่ทอดชื่อดังที่ก่อตั้งขึ้นในปี คศ 1952 ที่เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส ประเทศ United States of America โดยใช้ชื่อว่า Church Chicken ในช่วงเริ่มแรก ก่อตั้งโดย จอร์จ W. Church โดยเริ่มต้นจากร้านเล็กๆ ที่เน้นจำหน่ายไก่ทอดและขนมบิสกิตเป็นหลัก ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในพื้นที่ท้องถิ่น จนแบรนด์สามารถขยายสาขาไปทั่วสหรัฐอเมริกาและในหลายประเทศทั่วโลก ต่อมา Church Chicken ได้ทำการขยายไปยังตลาดต่างประเทศ และมีการใช้ชื่อ Texas Chicken สำหรับสาขานอกประเทศสหรัฐ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าในต่างประเทศได้ง่ายขึ้น ซึ่งแบรนด์ Texas Chicken กลายเป็นที่รู้จักในหลายภูมิภาค รวมถึงประเทศไทยที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2558 และได้ครองใจลูกค้าชาวไทยด้วยเมนูไก่ทอดสูตรเฉพาะ และบิสกิตที่เป็นเอกลักษณ์ หลังจากให้บริการลูกค้ามานานถึง 9 ปี Texas Chicken ในประเทศไทยได้ประกาศปิดตัวลงทุกสาขาในวันที่ 30 กันยายนนี้ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ